สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพ่อพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกแวะกับพี่น้องคือเก่าหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะตามที่ขึ้นหัวข้อเลยวันนี้ตำรวจลงนำหมายเรียกพยานแต่ตาชาญดีใจ เอ๊ะอะไรตาชาญนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สองแม่ลูกเป็นพยานบอกถูกยัดเยียดนี่คือข้อหานี่คือนี่คือคอนเทนต์ที่จะมาถือว่าเอามาขยายแล้วกันนะคะพี่น้องคะก็สืบเนื่องมาจากตำรวจลงเมื่อวานนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตำรวจลงสี่สี่กอเมื่อวานน่ะนะคะ ก็เป็นการกระพือฮือหึมแล้วก็เป็นการแตกตื่นกันล่ะค่ะพี่น้องคะในสี่กอเมื่อวานเห็นตำรวจลงแล้วก็โอ้โหฮือฮาไม่ว่าจะโทรไปหาจำเลยเองที่อยู่วังเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการโทรหาตาชงตาชาญรีบมาด่วนประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะเพราะว่ามีแอดมินอยู่บ้านแล้วก็มีการรูดม่านรูดหน้าต่างประตูหน้าต่างผ้าม่านปิดไว้แล้วก็มีการตั้งกล้องถ่ายทอดสดของตาทรงตาซานหรือใครที่ตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะเราก็ได้เห็นออกมาตรงนั้นแล้วว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือตำรวจลงสรุปว่าตำรวจลงเมื่อวานก็คือนำหมายเรียกไปเป็นพยานนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็คือลูกของตามที่เราเห็นตามข่าวเมื่อวานเยอะแยะมากมายแต่ผู้คนก็คงรู้จักรู้แล้วนะคะพี่น้องคะเรียกสองลูกของของอ่าจำเลยที่หนึ่งที่สองอ่ะนะคะพี่น้องคะเอาลูกสองคนนั้นน่ะไปเป็นเชิญไปเป็นพยานเรียกไปเป็นพยานไปสอบถามนั่นแหละค่ะพี่น้องคะว่าเหตุเกิดอะไรอย่างไรแล้วก็ มีพ่วงมาด้วยสองแม่ลูกคู่รำอย่างที่ว่าสองแม่ลูกตัวยงในการรำอย่างที่ว่าน่ะนะคะพี่น้องคะฉะนั้นก็คือมีการเอะอะโวยวายออกมาตามคลิปเมื่อวานนั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยหยิบยกมาขยายแต่เอ๊ะทำไมตาชาญดีใจยังไงคะพี่น้องคะหลังจากที่มีการรับหมายศาลแล้วว่างั้นเถอะนะหมายเรียกหมายเรียกค่ะพี่น้องคะหมายเรียกเป็นพยานนะคะพี่น้องคะแล้วก็ตาชาญก็ออกมาพูดทางสื่อสาธารณะสรุปคร่าวๆว่าก็ดีใจไงคะพี่น้องคะอะไรของตาชาญนั่นแหละคือมาดามเห็นไอ้เรื่องพวกนี้นะไม่ว่าใครก็ตามว่าจะเป็นสองแม่ลูกไม่ว่าจะเป็นตาทรงตาชาญอะไรพวกนี้ดีใจหรือไม่ก็เอะอะโวยวายถูกยัดเยียดประมาณนี้ไอ้เรื่องโง่ๆนี่ฉลาดดีนักนะพวกนี้ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงค่ะพี่น้องค่ะออกมาการทำคลิปสนั่นหวั่นไหวมันก็เหมือนเป็นการที่ออกมาโซโง่ของตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรครับพี่น้องค่ะอย่างเช่นตาชาญออกมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็สองแม่ลูกก็ออกมาทำโครงทำคลิปกระปือหึมกันแชร์สนั่นโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ไอ้เรื่องโง่ๆนี่ฉลาดดีนักอย่างที่ว่าข้อแรกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะกรณีของตาชาญมารับหมายศาลมามา มากรณีที่ มาอยู่ดูแลหลานเพราะว่าพ่อแม่ไม่อยู่อยู่บางเยี่ยมอย่างที่เราเห็นกันเมื่อวานแต่ขณะเดียวกันก็คือตำรวจเอาหมายศาลลงก็คือหมายเรียกมาเอาลูกสองคนไปเป็นอาหลานสองคนไปเป็นพยานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็วันที่เท่านี้เท่านี้ก็ว่าไปแต่ของของตาชาญนั้นคือมีการรับหมายก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าจะไปให้ปากคำเอาง่ายๆนะพี่น้องให้ปากคำเป็นเดือนสิงหานี่คือของตาชาญแต่ของหลานสองคนนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วก็แม่ลูกคู่แม่ลูกที่ไอ้เรื่องโง่ๆนี่ฉลาดดีนักนั่นน่ะก็คือไม่แน่ใจว่า โดนเรียกในหมายนั่นน่ะวันที่เท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นสนใจแค่ว่าหลังจากที่รับหมายแล้วมีการออกมาทำสื่อสาธารณะอย่างนั้นแล้วกันนะคะเป็นโซเชียลมีเดียออกมาทุกคนก็เห็นอย่างเช่นตาชาญก็บอกว่าดีใจทำไมถึงดีใจก็ดีใจนะสิจะได้ออกไปพูดจะได้คือตอนนี้ก็คือพูดอยู่ที่ชาวบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรก็ไม่มีน้ำหนักอะไรยังไงดีแล้วที่เขาเรียกไปเพราะว่าจะได้พูดคุยความในใจอะไรที่มีความในใจของเราแล้วก็จะเล่าสู่เขาฟังเขาถามมาก็ตอบไปนั่นคือตาชาญบอกแล้วก็ดีใจทำไมถึงดีใจนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะดีใจที่ได้ไปพูดไงคะพี่น้องค่ะโอ้ยเรื่องโง่ๆนี่ฉลาดดีนักนะตาชาญตาชาญรู้ไหมว่ากับการที่เขาเรียกไปนั่นน่ะคนที่รับหมายเรียกหมายศาลจากทางศาลทางราชการทางตำรวจอะไรที่เป็นหมายเรียกหมายศาลที่เป็นพยงพยานอะไรต่างๆนี่มันไม่มีอะไรดีหรอกมันไม่มีอะไรที่ทำให้คุณดีใจหรอกนะคะเพราะไงเพราะว่าอะไรกับการที่คุณไปนี่คุณอย่าลืมว่ากับการที่คุณไปบอกว่าโอ้ดีใจที่ฉันจะได้ไปอธิบายความในใจซึ่งตามความเป็นจริงแล้วคุณเข้าใจผิดนะคะพ่อใหญ่เพราะว่าอะไรคะกับการที่คุณให้ปากคำตั้งแต่เกิดเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวคืออย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะอธิบายคำว่าเรียกไปเป็นเพื่อที่จะให้ไปเป็นพยานเนี่ยก็จะไปเกี่ยงอยู่ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสองแม่ลูกเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะ การที่เรียกไปเป็นพยานเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าทางผู้สูญเสียเองต้องการเรียกมันไม่ใช่แต่มันเป็นผู้สูญเสียนี่เป็นแค่โจทก์ร่วมเท่านั้นเองแต่คนที่เรียกก็คือทางความยุติธรรมทางศาลทางอัยการเขาเป็นคนเรียกเขาเป็นคนที่เล็งเห็นแล้วว่าผู้คนใดที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้คนใดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุนั่นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหลังหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเขาก็มีการสอบถามทุกคนทุกคน <coughs> ว่ามีใครเห็นอะไรอย่างไรเขามีการบันทึกไว้แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุผู้ที่เห็นในเหตุการณ์อาจจะเป็นการที่อาจจะใกล้เคียงใกล้เคียงหรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นู่นนี่นั่นที่อยู่นะวันเกิดเหตุเห็นนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเขามีการสอบถามตั้งแต่ก่อนเกิดตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องแล้วมันไม่ใช่ตอนนี้อย่างที่ตาชาญบอกว่าจะไปอธิบายอะไรยังไงถึงอธิบายถ้าคุณอธิบายไม่ผิดถ้าคุณอธิบายผิดจากการที่คุณพูดตั้งแต่ต้นคุณก็จะมีปัญหาแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็สองแม่ลูกก็ออกมาโวยวายว่า เหมือนทำนองที่บอกว่าเข้าใจว่าทางแม่น้องผู้เสียชีวิตเป็นคนใส่ชื่อตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นพยานอันนั้นคือเข้าใจผิดไอ้เรื่องโง่ๆนี่ฉลาดดีนักนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะการที่เรียกไปเป็นพยานมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าผู้ที่สูญเสียตรงเขาชี้ว่านางนั่นนางนี่นางนี่ต้องไปเป็นพยานมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าขบวนคนที่สูญเสียนี่แค่เป็นพยานเป็นคนพยาน อะไรนะเป็นโจทย์ร่วมเป็นโจทย์ร่วมเท่านั้นเองส่วนทางที่ใครจะเอาใครนาย เอ นาย บี หรือใครก็ตามมาให้จะเรียกสอบเรียกเป็นพยานเนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจของทางอัยการทางศาลซึ่งเขาเห็นแล้วในเหตุการณ์ที่เสนอสำนวนขึ้นไปนั่นน่ะว่าใครที่อยู่ในเหตุที่มีการให้ปากคำตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆเอาอย่างนี้แล้วกันฉะนั้นก็คือสิ่งที่ทุกคนได้รับหมายส่งหมายศาลนี่มันเป็นการที่ก่อนหน้านั้นเขาออกมามีการสอบถามสืบสวนสอบสวนก่อนหน้านั้นแล้วก็มีการบันทึกไว้แล้วหลังจากนั้นแล้วทางศาลเองทางอัยการเองเขาเห็นว่าโอเคนาย เอ นาย บี นาง ซี นาง ดี นางอะไรสารพัดเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นการที่ ให้ข้อมูลตอนนั้นน่าจะเป็นข้อมูลที่สามารถที่จะฟังได้มีเหตุผลว่าเห็นไหมเห็นคนนั้นคนนี้อยู่ที่ไหนในที่เกิดเหตุในสถานการณ์รู้เห็นในเหตุการณ์นะอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่เขานำหมายเรียกมาณเมื่อวานเพื่อที่จะให้นาย เอ นาย บี เนี่ยไปเป็นพยานเขาก็คือสอบถามไม่ว่าจะแม้กระทั่งเด็กเองเด็กก็อยู่ในเหตุการณ์ที่น่าจะ ตอนนั้นถ้าถามว่าไอ้หลานสองคนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นู่นนี่นั่นเขาก็มีการให้ปากคำที่มีการสอบถามก่อนหน้านั้นแน่นอนทางอัยการเองเขาเห็นแล้วว่าโอเคมีการพูดตรงนี้ตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงเข้ามาเพื่อที่จะมาเรียกมาเป็นพยานว่าเห็นแบบวันนั้นวันนี้อะไรอีกไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือเอาเรียกมาเพื่อเป็นพยานอีกรอบหนึ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ตาซานนี่ดีใจโซโง่นี่โอ้โหสลาดสลาดแน่พ่อใหญ่นะนะเรื่องโง่ๆนี่เจ้าสลาดดีนักหรือแม้กระทั่งสองแม่ลูกนี่พยายามที่จะออกมาตีโพยตีพายบอกว่าโดนยัดเยียดอะไรยังไงเฮ้ยสลาดนิดนึงหรือไม่ก็คิดได้แต่ก็คิดแล้วออกสื่อแบบนี้มันก็ต้องโดนยำอยู่ดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นตาซานไม่ว่าจะเป็นสองแม่ลูกนะคะสลาดนิดนึงเพราะว่าอะไรคะถ้าคุณไม่ไปเหตุการณ์นี้ถ้าคุณมีรายชื่อในการที่ทางเจ้าหน้าที่เองทางศาลเองทางอัยการเองมีการเรียกเพื่อที่จะเอาท่านไปพูดคุยในการที่โอเคเห็นตรงนั้นตรงนี้ตั้งแต่ที่ท่านให้การไว้ก่อนหน้านั้นผู้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในรู้เห็นในเหตุการณ์นู่นนี่นั่นอะไรยังไงในที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ถ้าคุณจะปฏิเสธนู่นนี่นั่นอะไรยังไงคุณก็โดนนั่นแหละที่บอกว่าระวังนั่นแหละค่ะต้องระวังนะจ๊ะเพราะว่าโดนแน่ๆถ้าเหตุการณ์ที่เรียกแล้วคุณไม่ไปเป็นพยงพยานอะไรอย่างไรคุณจะไปเกี่ยงแค่ว่าโอเคแม่น้องผู้สูญเสียกูไม่ได้เข้าข้างมึงกูไม่ได้นู่นก็นี่มึงนะตอนเกิดเหตุเรื่องราวมันก็ยังไม่ได้มีอะไรบานปลายเท่าไหร่นั่นนะคะพี่น้องคะคุณพูดในตอนนั้นก็หมายถึงว่าคุณให้การตอนนั้นนู่นนี่เขามีการบันทึกไว้แล้วซึ่งเขาพิจารณาแล้วว่าโอเค ต้องเรียกนาย A นาย B นาย C คนที่ให้การก่อนตอนนั้นที่เกิดเหตุใหม่ๆนั่นน่ะควรที่จะเอาคนนี้คนนี้มานั่นก็คือเป็นการนำหมายเรียกเพื่อเป็นพยานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไอ้เรื่องโง่ๆนี่โซสลาดดีนักกันนะคะเออาโวยวายบอกถูกยักยนยักเยียดแล้วจะไปเกี่ยงแค่บอกว่าทางผู้สูญเสียเองเป็นคนชี้กูทำไมมึงไม่ขออนุญาตกูอะไรยังไงเฮ้ยบ้าไปแล้วอันนั้นเหตุการณ์นั้นไม่ใช่นะคะจากนั้นคือเข้าใจผิดคำว่าที่นำหมายเรียกไปเป็นพยานเพราะไม่เกี่ยวกับ ผู้สูญเสียนี่เขาเป็นแค่โจทก์ร่วมแค่นั้นเองแต่คนที่บอกว่าเล็งความเห็นว่าควรที่จะเอานาย A นาย B เรียกมานะเมื่อวานวันก่อนนั่นน่ะเป็นเพราะว่าทางศาลทางอัยการเขาลงความเห็นว่าโอเคเห็นเหตุการณ์นี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในที่เกิดเหตุนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเขาเล็งเห็นแล้วว่าโอเคควรที่จะเรียกพวกนี้เอามาสอบอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายโจทก์อาจจะเป็นฝ่ายจำเลยบางคนก็คือมีรายชื่ออย่างที่เราเห็นกันมีรายชื่อไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยมีรายชื่อทั้งสองฉะนั้นก็คือเขาก็กันไว้เป็นพยานกลางไงครับพี่น้องค่ะเป็นพยานร่วมไงนั่นก็คือสิ่งที่เนี่ยจะมาเอะอะโวยวายทำแพ้อะไรนะจ๊ะสลัดนิดนึงนะคะก็คือนางรงนางรำแม่ลูกคู่นั้นนะคะก็สลัดนิดนึงไอ้เรื่องโง่ๆนี่โซดีนักกันนะคะโซดีนักนะเรื่องโง่ๆนี่ดังนั้นก็คือฝากไปแล้วกันนะคะพี่น้องคะกันที่เห็นเมื่อวานออกมาทำคงทำคลิปเอะอะโวยวายนั่นอะไรอย่างไรหยุดนะคะระวังถ้าคุณไม่ไปถ้าคุณขัดขืนคำสั่งศาลอะไรยังไงคุณก็โดนแน่ๆก็คือระวังนะคะขอเตือนผู้หวังดีแล้วกันนะคะโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะมีอะไรดีๆเราจะยกมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายอีกครั้งนะคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆสวัสดีค่ะ